เจ้เขียวพารวย
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีการใช้คำไม่สุภาพ หรือคำหยาบคาย ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกรูปแบบ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทั้งหลายแหละนะจ๊ะ วันนี้เจอกับเจ๊เขียวอีกเช่นเคยนะ วันนี้ยกทุนมาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะจ๊ะ โอ้โห จะสองร้อยอยู่แล้วก็ไม่สองร้อยนะทุกคน เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ bet bet เก้าเลยก็แล้วกันนะ เออ เลขงามๆไปแล้วเป็นแบบชะนีที่แบบอะไรก็ไม่รู้นะ ลงท้ายด้วยแบบ แบบแบบอะไรนักหนาก่อน เออ ลงท้ายด้วยอันถ้าแบบต้นคลิปแบบ เออ ถ้าทุนหนึ่งร้อยห้าสิบจะเล่น bet ห้าก่อนเด้ เขามี step นะคะ เขามีสไตล์ในการเล่นนะคะ เจ๊เขียวเขาไม่ได้ธรรมดานะ อื้อหือ ดูดิ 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 แค่แบบดอกแรกยังยาว ยาวเหยียด อ่ะ เปิดเทอร์โบก่อนนะ วันนี้ตั้งใจจะมากดเองนะทุกคน ไม่มีออโต้ออเตอร์ซีฟีเจอร์ฟีเจอร์อะไรแบบนี้ มากดองค์กดเองนะ วันน้องวันนี้ปุ่นดิ กว่าสิเว่าจบนะ ภาษาไทยเรานี่ก็ยากนะทุกคน กว่าจะพูดจบพูดจบเนี่ย ก็จะมีสองพยางค์สิเดโอ้โห โอ้โห ทั้งหน้ากระดาน แบบนี้ โอ้ย ต้นเกมปฏิโทษ โอ้ สะออน สะออนศาสตร์เด้ว่ะ อือหือ ป๊าดสู ไม่ธรรมดาเลยนะ เอาเรื่องนะวันนี้ bet เก้านะ bet เก้าแม่งมาตั้งแต่ต้นเกมเลย แถมไม่ได้ซื้อ feature ไม่ได้กด auto ไม่ได้อะไรกดเองค่ะ กดเองแตกได้ไง งง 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 งงเอาไปเรื่อยๆ ไป ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ จวด จวดบ่ อือหือป่ะ สามบาท อือหือ อือหืออ่ะ ช่วงนี้อยู่ระหว่างความเงียบหรือเปล่า ยังเงียบอยู่นะ ทุกคน โอ้ย ดอกนี้ยังไง อย่างนี้ยังไง ยังไง โอ้ มาอีกแล้ว เป็นพันหนึ่งเลย โอ้โห โอ้โห มันต้องอย่างนี้นะ พอกระชุ่มกระชวยนะ ทุกคนเอ๋ย เอา ไปบัดนี้ ไปต่อนะ อยากกดออโต้อ่ะ แบบ มันเหมือนปวดแขนอ่ะ ปวดหลัง ปวดแขนว่ะ วันนี้เพิ่งไปเห็นวิดีโอ เอากาแฟมาเลยค่ะ วันนี้เพิ่งเห็นวิดีโอที่เขาแบบดัดหลังเนาะ แบบเออสมมุติได้นั่งหน้าจอคอมเล่นกงเล่นเกมเล่นหยังโดนเสียนะ เอ้ย เขาก็มีวิธีดัดหลัง มีท่าออกกำลังกายแบบดัดหลังให้หลังตรงนะ ก็สิดีอยู่เด้ มีแต่มีแห้งอยู่เด้ทุกคน อ่ะ เงินรางวัลก้อนโตสามร้อยบาท เอาเด้อบัดนี้ อ่ะ ไปกันต่อ โอ้ย ลืมเพิ่มเบ็ด เอ้า scatter มาแล้วบัดนี้ เออ ว่ามันบ่มีแล้วตัวนี้ เพิ่งมาทักทาย say hello เจ๊เขียวนะ เอาถ้าเบิ่งเด้อว่ามันสิให้จักบาทนะ ของฟรีจะมีในโลกหรือเปล่า แต่ก็มีนะ เพราะว่าแตกไปเยอะแล้วนะทุกคน อือหือ ไปไปคูณหกคูณหกไปแล้วยังไงต่อ ยังไงต่อ อือหือคูณแปดไป ไม่มีแตก ไม่มีอะไรเลยห้าขวบเงย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สงสัยจะไม่แตก แต่แสดงว่าวันนี้กดเองแตกหนักว่ะ เพราะว่าเนี่ยมาได้ สองพัน แล้วใช่ไหม ที่มาเป็นก้อนแบบบักเอฟนะทุกคน เออ เพราะฉะนั้นนะ รู้แล้วนะ รู้แล้วเหยียบไว้เลยนะทุกคนนะ มื้อนี้นะบ่ต้องซื้อฟีเจอร์ อ่าบ่ต้องซื้อออโต้นะ เออบ่ต้องกดออโต้นะ กดเองค่ะ กดเองยาวไปยาวไปค่ะ อ้าวบัดนี้มามาลุ้นเงินรางวัลเด้อบ่กดดอกเด้อบัดนี้ซึมวะบ่ธรรมดาก็ได้อยู่นะ สี่ร้อยห้าสิบสาม บาท ถือว่าไม่ใช่ขี้ๆนะคะ ทุกคน เอาจวดๆเออ ไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะ เปิดออโต้ เอ้า อันนี้คือปิดการหมุนเทอร์โบโอ้ย หมุนเองเนาะ ลืมเอง เออเองบัดนี้สู อือฮึ นั่นตัว อือฮึ เออฮึ นั่นตัว ยาวไป จวดจวดไปพี่น้องเอ๋ย โอ้โห โคตรยาวเลยนะนี่ โอ้โห ไม่ยอมเลย ไม่ยอมไม่หยุดเลย เท่าไหร่ร้อยสี่บาท โอ้ย แต่แตกยาวอยู่เด้อบางคันเนี่ยนะ นี่ก็ยาวนะ ยาวบอ เออ ยาวอยู่เด้ล่ะ อ้าว บ่ยาว <laughs> เอาไปกันต่ออีกสักหน่อยนะ นั่นตัวโคมแดงมาแล้วบัดนี้เอาไงล่ะ เอาไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ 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 อ่ะ <laughs> เป็นเพลงแล้วล่าสุด เออ เอาเงินรางวัลก้อนโต สองร้อยแปดสิบสาม บาท จวดๆนะจ๊ะ เอาไงนะ วันนี้พอหอมปากหอมคออีกเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เออ สำหรับ เอ่อ สิ้นปีนี้เนาะ ไม่ใช่อะไรแล้ว เออ เอียงวะ <laughs> สำหรับปีใหม่นี้นะก็ Happy New Year นะจ๊ะ มีความสุขมากๆเนื้อจ้า ชาว เอฟ ซี ของเจ้เขียวทั้งหลายแหล่นะ แล้ววันนี้ไปก่อนจ้ะ บาย
เจ้เขียวพารวย